กรุงเทพมหานคร กสทช แล้วก็ ทีโอที ครับเตรียมเดินหน้านำสายสื่อสารลงใต้ดินครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยที่ไม่มีการรื้อถอนเสาไฟฟ้า แล้วก็ไม่มีสภาพบังคับครับตลอดแนวถนนอโศกมนตรี ตั้งแต่ถนนสุขุมวิทถึงถนนเพชรบุรีนะครับ หลังจากที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES ครับก็มีนโยบาย ที่จะมีการจัดระเบียบความเรียบร้อยของสายสื่อสารที่พาดอยู่บนเสาไฟฟ้า ทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับแล้วก็ทัศนียภาพภูมิทัศน์ที่สวยงามของกรุงเทพมหานครนะครับ ล่าสุดครับ กสทช ประสานกับกรุงเทพมหานครและก็ ทีโอที และวิสาหกิจในสังกัดของกระทรวง DES พร้อมนำสายสื่อสารโทรคมนาคมเนี่ยผ่านท่อร้อยสายใต้ดินในทันทีครับโดยที่ว่าไม่ต้องขุดเจาะหรือว่าก่อสร้างเปิดหน้างานเพิ่มเติมอีก เนื่องจากว่า ทีโอที มีการวางท่อร้อยสายสื่อสารใต้ดินในแนวถนนหลักครอบคลุมพื้นที่ทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตรอยู่แล้วนะครับ แล้วจากนี้ครับคือว่าตลอดแนวถนนอโศกมนตรีก็จะมีการนำสายสื่อสารลงท่อร้อยสายใต้ดินทั้งสองฝั่ง ถนนนะฮะฝั่งละ 6 ท่อขนาด 3 นิ้ว เชื่อมโยงกับแนวท่อร้อยหลักบนผิวจราจร ซึ่งก็มีท่ออยู่ 12 ท่อ ทางนี้คือว่าแผนที่จะนำสายสื่อสารในพื้นที่กรุงเทพลงใต้ดินในระยะแรกนะครับจำนวน 12 เส้นทาง ก็มีท่อร้อยสายใต้ดินอยู่แล้วเช่นถนนรัชดาภิเษกถนนเพชรบุรีตัดใหม่ถนนพระราม 4 ถนนผลโยธินถนนอิสรภาพแล้วก็ถนนจรัญสนิทวงศ์รวมระยะทางนะครับ 48.7 กิโลเมตรต่อไปด้วยนะฮะ
ค่ะกำลังนั่งจินตนาการอยู่กรุงเทพมหานครเมืองในฝัน
ครับ
มองไปเห็นต้นไม้สีเขียว แล้วก็ไม่เจอสายสื่อสารเลย